ใครรู้ความหมายของคำว่าดินแดนเบื้องบนบ้าง
พอมาพอมา
เฮอร์แมน
มันคือสถานที่อันตรายเหนือน้ำนั่นน่ะที่สิงตัวประหลาดน่าสยองมันจับตัวพ่อผมไปอะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ วับ ดินแดนเบื้องบนคือจักรวาลอันน่าพิศวงเต็มไปด้วยอากาศและสถานที่รวมถึงสิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยมีใครค้นพบคือดินแดนแห่งสุดท้ายจะไอ อ่า เออฉันพูดถึงไหนแล้วล่ะเนี่ยโอ้ใช่สิ เธอทุกคนรู้จักเชลอาร์มสตรองกันอยู่แล้วเขาเป็นนักบินอวกาศตัวแรกของเชลแลนด์ที่ได้เหยียบดินแดนเบื้องบนแล้วพวกเธอรู้หรือเปล่าว่าเขาเรียนจบจากโรงเรียนเราด้วย
จริงเหรอ ไม่มีทางอ่ะ
ไม่รู้อะ
ใช่เจ๋งจริงๆนั่นแหละแล้วพวกเธอด้วยนักเรียนที่แสนฉลาดของฉันก็จะได้ไปดินแดนเบื้องบนเหมือนอย่างเขาโดยการสร้างยานสำรวจของตัวเองเข้าประกวดในเทศกาลวิทยาศาสตร์ของโรงเรียน ลำนี้น่ะเป็นแค่โมเดลฉันสร้างเพื่อเป็นตัวอย่างโอ้ย ใหญ่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังหน่อยสิ เอาละทีนี้ให้พวกเธอแบ่งเป็นทีมเพื่อทำงานแล้วทีมใดก็ตามที่ไปถึงดินแดนเบื้องบนแล้วกลับลงมาพร้อมหลักฐานก่อนแล้วก็จะได้รับถ้วยหมวกจรวดทองคำ จำไว้ด้วยว่าสิ่งสำคัญในภารกิจนี้คือการเรียนรู้ที่จะทำงานเป็นทีมและทำตามกติกาและเหนือสิ่งอื่นใดก็คือจะต้องไม่โกง
โอ้ยดีจัง
นี่เชลดอนฉันมีความคิดที่เยี่ยมเลยอะถ้าเราไปดินแดนเบื้องบนได้นะเราก็จะไปช่วยพ่อฉันจากพวกต่างดาวกันจากนั้นฉันก็จะพาพ่อมาที่โรงเรียนมาเป็นหลักฐานไง
ทีละอย่างแล้วกันนะเฮอร์แมนขั้นแรกเราต้องออกแบบยานสำรวจก่อน
ไม่มียานใครน่ารักเท่ายานฉันหรอกนะ
ว้าวว้าวว้าวสวยจังเลยนะเฮอร์รี่สวยกับเท้าตัวเธอเลย
พอเหอะเฮอร์แมนยานสำรวจไม่ใช่ต้องสวยนะมันต้องใหญ่แล้วก็ทรงพลังต่างหากล่ะ
ถ้าอย่างนั้นยานสำรวจก็ไม่ใช่สิ่งที่พวกตัวเล็กอ่อนแรงอย่างพวกนายควรจะเข้าไปยุ่งสินะ
<laughs> พูดได้เจ๋งสแตน
ต้องใช้มากกว่าคำพูดดูถูกคนอื่นนะถ้าอยากชนะการแข่งขัน
ใช่อย่างสมองไง
สมองฉันเยอะนะ นี่ก็อีกหนึ่ง แล้วนี่ก็อีกหนึ่งด้วยไงลำมาอยากงัดกันเปล่า
ว้าวสมองพวกนี้ใหญ่จังเลยนะเสียแต่กล้ามเนื้อในสมองของนายนี่ไม่ได้ใหญ่เท่า
กล้ามเนื้อในสมองตลกจริงๆจะอุ้ย ไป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 เถอะพวกเรายังมีงานต้องทำอีกนะ
พอฉันจัดการพวกมันแล้วก็คงไม่ได้หัวเราะกันอีกหรอกคอยดูนี่
คุณจะช่วยเราทำโครงการนี้ใช่ไหมครับดรเชล
แน่นอนเชลดอน ตอนฉันอายุเท่าพวกเธอฉันก็สร้างยานสำรวจเอง
แล้วได้ขึ้นไปที่ดินแดนเบื้องบนเปล่าฮะ
อ๋อไม่หรอก แต่ฉันทำเพดานห้องนอนทะลุเป็นรูเลยละ ฉันว่ายานนั่นน่าจะยังอยู่แถวนี้นะอืม
เจ๋ง
ถ้าจะสร้างยานสำรวจเราจะต้องมีของสามสิ่ง ห้องที่จะให้นักสำรวจอยู่ แหล่งกำเนิดพลังงานขับเคลื่อนยาน และระบบนำทางที่จะทำให้ยานไปตามทางที่ต้องการ เธอน่าจะหาของพวกนี้ได้ที่บ่อพักขยะของเชลแลนด์นะ
ขอบคุณมากครับ
อืม
กับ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 ไหนดีเนี่ยไหนดีอะ โอ้ โอ้
นี่น่าจะใช้เป็นห้องของนักบินได้ดีเลย
เราน่าจะติดใบพัดนี่เพื่อใช้ขับเคลื่อนได้นะ
เฮ้ยเพื่อนช่วยกันทางนี้หน่อยดิ ดูดิเจอแล้วฝาครอบยานนะวะ
ดูเหมือนฝาครอบยานจะครอบตัวนายอยู่นะ
โอ้โหยานนี้ไม่ใช่เล่นเลยนะเพื่อนฉันว่ามันพาเราไปได้ไกลโพ้นเลยอ่ะอาจไกลกว่าไกลโพ้นในเชลดอน
ก็หวังแค่มันพาเราไปถึงดินแดนเบื้องบนก็พอแล้วเราจะได้ชนะ
เราจะตั้งชื่อมันว่าอะไรดี
ตั้งชื่อเหรอมีแต่ผู้หญิงเท่านั้นจะคิดเรื่องแบบเนี้ยเราตั้งชื่อสัตว์เลี้ยงได้แต่เราไม่ตั้งชื่อยานสำรวจกัน
ฉันว่าชื่อ Millennium Flounder
Millennium Flounder เหรอชื่อเขากับมันเลย
อืม
ได้ทำอย่างที่บอกหรือเปล่าอ่ะลิง
ใช่ทำสิฉันปรับใบพัดทองเหลืองอย่างที่นายบอกแล้วนะสแตน
ยือดีมาก
เอาละทุกคนงานวิทยาศาสตร์อวกาศประจำปีนี้จะเริ่มขึ้นแล้วขอให้นักเรียนเข้าประจำยานของตนเองได้
โชคดีนะเชลดอน
พวกนายพร้อมกันหรือยัง
อือฮึ
เดี๋ยวฉันเกือบลืมเรื่องสำคัญไปเลยนะเนี่ย นี่ เผื่อไว้ต้องเผชิญหน้ากับตัวด่างดาวไง
หือ
ฉันว่าพวกนายน่าจะพกร่มชูชีพไปด้วยนะเพราะไอ้กระป๋องนั่นน่ะจะได้ร่วงลงมาแน่ ร่วงลึกเลยล่ะ
เตรียมปล่อยยาน
เรียบร้อย พร้อมนะ
สามสองหนึ่งไปได้
เดินใบพัดทองเหลืองได้
ก็บอกแล้วไงว่าน่าจะต้องร่วงลึกๆนะฮะ
พวกนั้นเริ่มโกงซะแล้วใบพัดของเรามันติดกลับด้านเรากำลังไปอีกทางหนึ่ง
เฮ้ยจับไว้สิ
หมูนี่เดียว
เดี๋ยวเราเราต้องติดเครื่องกันใหม่
เฮ้ยเฮ้ยเจ้าพวกนั้นนำหน้าเราอยู่
นำได้ไม่นานหรอกนะจะจัดการกับยานพวกมันเหมือนกัน
โอ้ยหล่อจังเลย
สวยสวยสวย
มาเลย
ตามอยู่แล้ว ตามแน่นอน เฮ้ยเจ้าพวกปลาหินจะตามเราทันแล้ว
ดีละเดี๋ยวถ้าฉันให้สัญญานะนายก็หันยานไปทางกราบขวาได้เลย เอาเลย เนี่ย
เราหลุดเส้นทางแล้ว
เราไม่ได้หลุดเส้นทางหรอกเรามาตรงเลยเข้าท้องวานนั่นแหละ
เราทำได้แล้ว ดินแดนเบื้องบน มาเฮอร์ลิงไปหาหลักฐานกันว่าเราได้มาถึงจริงๆจะได้กลับกันสักที พึ่งมา
เรากลายเป็นอาหารวานไปแล้วอ่ะปัญญากนั้นต้องบ่นเราแล้วแน่เลยและนั่นแหละข่าวดี ข่าวร้ายจะเริ่มตอนเราไหลลงไปตรงนั้นแน่
ใจเย็นๆนะเฮอร์แมนถ้าเราช่วยกันคิดและเราทำงานเป็นทีมเราต้องหาทางออกได้แน่ๆ
ใช่อีกอย่างเนี่ยวานน่ะไม่กินพวกหอยหรอกนะ
เฮ้ยงั้นเขายังชั่วสินะเธอจะไม่ถูกกินแต่เราจะถูกขังลืมอยู่ในปากยักษ์เนี่ย
ไม่หรอกถ้าเราทำให้เจ้าวานตัวนี้จามได้ช่วยกันดึงแกนนั่นแล้วหมุนกลับด้านสิ
กับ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 
เดี๋ยวช่วยกันขยับใบพัด
เออ เออ
เออเออ จับให้แน่นๆนะ สแตนกับลิงก์คงกำลังหาของที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์น่ะ
แล้วก็คงแหกกฎทุกกฎเพื่อให้ได้เครื่องพิสูจน์นั่นแหละเราต้องรีบกลับแล้ว
เกือบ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 ว้าว โอ้ยฉันนี่มันนายสะดุดอาร์มสตรองเจ๋งๆ